สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ Toyota VIGO Smart Cab 2.7 รถปี 2011 ให้ท่านได้ชมกันนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ ราคา 119,000 บาท เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เคยแก๊สถอดออกเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียว เครื่องดีขับขี่ได้ปกติค่ะ แคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดา สีสันสวยดูดีรอบคันเลยนะคะ ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ใช้งานได้ปกติ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์เย็น เพลงมีฟัง เป็นวิทยุเดิมติดรถมาเลยค่ะ แคปเปิดได้นะคะ รถอยู่ที่บ้านสวนนนทบุรีค่ะทุกท่าน เปิด GPS ไปได้นะคะ แต่ก่อนออกเดินทางอย่างไรควรนัดหมายกับผู้ขายก่อนค่ะ อัปเดตสถานะของรถก่อนและนัดหมายล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ 119,000 บาทนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ